มันเป็นพรหมลิขิตชนิดอย่างหนึ่งว่าท่านให้ผมไปพบผู้หญิงคนนี้แต่ไม่ให้เป็นเนื้อคู่กัน
อืม
ความโหดร้ายของเขมรแดงก็รู้อยู่แล้วเขาฆ่าคนในประเทศเขาเท่าไหร่ล่ะ
ครับครับ ผู้หญิงเขมรแดงกลัวทหารมากโดยเฉพาะทหารเวียดนาม
มึงมีวิชาดีอะไรวะผู้หญิงคนนี้พวกกูพยายามคุยเขาไม่คุยกับกู
ก็พูดง่ายๆข่มขืน
ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกับผู้ชาย20คนเนี่ยมันผู้หญิงมันจะทนไหวไหมหันปืนมาใส่ผมเฉยเลยที่เอาชิบหายงาน
เออ เอ้าเฮ้ย รักกันอยู่ดีๆหันมาจ่อพี่อีก
ปืนจี้ซี่โครงผมเลยปลายก็บอกปืนนิ้วอยู่ในโก่งไกลอ่ะอันตรายมันเอาหัวหน้าไปตัดหัวนะนี่มันคุยกันอยู่เนี่ยมันจะเอาไปตัดหัวที่ไหนดีวะ
เออ พี่บัณฑิตกำลังจะบอกว่าเวลาที่เขาโมโหขึ้นมาเนี่ยมันน่ากลัวมาก
น่ากลัวน่ากลัวยิ่งกว่าเสืออีก
รบกับสงครามมามากมายไม่เป็นไรจะมาตายเพราะน้ำมือผู้หญิงซะแล้วเนี่ยบัณฑิต
ก็นั่นน่ะสินั่นน่ะ
สนับสนุนโดยโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก I Can Read เริ่มต้นที่นี่ภาษาอังกฤษดีตลอดชีวิต พี่บัณฑิตแล้วนอกจากนั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจไหมฮะในตอนที่พี่รบ
รักระหว่างรบ
ที่เกิดขึ้น
รักระหว่างรบ
รักระหว่างรบพี่บัณฑิตใช้คำนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับ
ก็เป็นเรื่องราวรักระหว่างรบ
หรือสงครามยังไม่สงบก็พบรักได้อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะ
ตอนนั้นเป็นยังไงพี่เหตุการณ์เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นผมอยู่ที่สุรินทร์ครับ
อ๋อ
อยู่ที่สุรินทร์ตอนนั้นเรายังรบกันอยู่นะปืนใหญ่ก็ยิงถล่มมาตลอด
ครับ อืม
แต่ว่าเขาไม่ผมขึ้นไปบนชายแดนเขาให้อยู่เฝ้าส่วนแยกจากนั้นทานผมอยู่บ้านโชคเลยบ้านโชคบ้านอภพลบ้านตะเบียงคองเนี่ย
ครับ
สุดแล้วก็บ้านจรัส
ครับ
พอเลยบ้านจรัสไปปุ๊บก็จะไม่มีหมู่บ้านแล้วเขาจะมีด่านกั้นไม่ให้ชาวบ้านขึ้นไป
ครับ
เพราะมันเป็นบริเวณที่มีการปะทะกันอยู่ทางอาวุธกันตลอด
ครับ ครับ ครับ
4-5 วันปืนใหญ่เวียดนามก็ยิงถล่มมาทางเขตไทยใช่ไหมล่ะแต่ว่าผมอยู่ส่วนแยกเนี่ยส่วนแยกที่15 ผู้การส่วนแยกก็คือท่านไตรรัตน์รูปโคจร
อ่า ครับ ครับ
เป็นหัวหน้าส่วนแยกอยู่ใจผมอยากอยู่กับเจ้านายไหมก็ผมไม่ชอบอยู่กับนายอยู่แล้วพูดตามหลัก
อยากอยู่แนวหน้า
คาดยังอยู่หน้าแต่ว่าถามว่าอยู่กับนายสบายไหมมันก็สบายทุกอย่าง
อืม เพราะว่าอะไรกินอยู่ง่าย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินอะไรได้มีหมดร้านค้าอยู่ที่โน่นไม่มีอะไรเลยกินอาหารอย่างเดียวคืออาหารสปที่จะนำไปส่งแค่นั้นเอง
อืม ก็นั่นเลย
อย่างอื่นไม่มีกินเลยนะ
แต่ทหารพรานบัณฑิตชอบอยู่แนวหน้า
ชอบอยู่ในหน้าแต่ว่านายเขาไม่ให้ไปให้เข้าอยู่ส่วนแยกประจำอยู่ส่วนแยกค่อยเข้าเวรเข้ายามเงี้ยมันจะเป็นถนนลูกรังที่เป็นอำเภอบัวเชษนะ
อืม อืมอืม ครับ ครับ
จะมีด่านแล้วก็ตรวจปกติธรรมดาตรวจด่านตรวจอะไรเงี้ย มีวันหนึ่งวันนั้นรถสปก็ไปส่งอาหารเขาชวนผมเฮ้ยขึ้นไปเที่ยวฐานกับเพื่อนไหมวะพอดีตัวเองในเข้าเวรเข้ายามวันนั้นนะ
ครับ
ก็เลยติดรถเพื่อนไปติดรถสปไปทางมันไปเรื่อยๆเป็นลูกรังมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะอยากไปหาเพื่อนกองร้อยเดียวกันกับผมเนี่ย
อืม อืมอืมอืม ครับ
ไปหาเพื่อนไปเที่ยวเพื่อนพอไปถึงฐานเสร็จปุ๊บเขาก็เอากับข้าวกับปลาลง รถเขากลับทันทีเลย
อ้าว
คือรถส่วนแยกเขาต้องกลับส่งอาหารเสร็จเขากลับเลยนะเขาไม่อยู่เขากลับเลยผมก็
แล้วกลับไง
ต้องติดรถมาด้วย
อ๋อก็ต้องกลับทันทีเหมือนกันเออครับ
กลับทันทีเหมือนกันแต่ทีนี้เราเพิ่งขึ้นไปไงเราก็อยากคุยกับเพื่อนมั่งอะไรประมาณเนี้ยนะเพื่อนอีกคนหนึ่งก็บอกเฮ้ยดิดจะเพิ่งไปดินอนสักคืนดีว่ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
อืมอืม
บ้านนายพลขาขาดหมู่บ้านขาขาดเขาว่างั้นนะ
อืม
อยู่ไม่ไกลหรอกประมาณ3 กิโลเขาว่า
ครับ
เพื่อนก็พาเขาไปเลยวันนั้นนะทาง
ยังอยู่ในดินแดนไทย
ตอนนี้เข้าไปในเขตกัมพูชาตอนเดินไปเนี่ย
อ๋อเข้าดินแดนกัมพูชาแล้วหมู่บ้านนี้อยู่ในเขตดินแดนกัมพูชา
ดินแดน กัมพูชาครับผมเดินเข้าไปในหมู่บ้านห่างประมาณ3 โลกว่า
ครับ
สองข้างทางจะทางเดินเล็กๆแล้วสองฝั่งจะมีลูกอบีจีกล่องลูกปืนคอลูกอบีจีลูกระเบิดสาก
อืมอืมอืม อืม
ลูกปืนอาก้าแล้วโอ้โหแบบพนันทั้งสองข้างทางเนี่ยเกลื่อนเลยมันวางเรียงกันเป็นชั้นๆเลย
อืม ครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเขามาวางกันเยอะอย่างนี้นะ
อืม
มันทีนี้มันจะเป็นป่าหม้อคุมไว้เป็นหญ้าเป็นเขาเรียกเถาวัลย์คุมไว้
ครับ ก็เริ่มขึ้นแล้วพวกต้นไม้
แต่มองเห็นหมดเป็นแบบโอ้โหกองแต่ละกองพะเนินทึนทึกเลยแล้วมันยาวไปเลยลูกปืนอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
ผมก็เอ๊ะเอาลูกปืนพวกนี้มันใช้ได้มันเอามาทิ้งไว้ทำไมวะมันใช้ได้แต่อย่าเข้าไปนะครับเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
มีการดักระเบิดในนั้นอ่ะเข้าไปไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
พอเข้าไปถึงหมู่บ้าน ประมาณเกือบ20หลังคาเรือนนะ
ครับ
ผมเข้าไปผมก็ตกใจเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่90%เป็นคนขาขาดทั้งนั้นเลย
เหรอ
ครับ90%
โอ้น่าเห็นใจแล้วเขาใช้อะไรกันพี่ใช้ไม้เท้า
บางคนก็ใช้ไม้เท้านะเวลาเดินก็เขาเก๊กไปเรื่อย
อืมอืม
บางคนก็ขาขาดสองข้างก็มีแค่ขาเทียมขาเดียวใส่แต่ก็ใช้ไม้เท้านะ
ครับ ครับ
แต่ผู้หญิงจะไม่พิการก็เป็นลูกเมียของทหารเขมรแดงนี่ทหารเขมรแดงนะ
อืมอืม ครับ
พอไปถึงเขาก็ต้อนรับเลยเพื่อนผม5-6 คนนะมันพูดภาษาเขมรได้
ครับ
แต่ผมเนี่ยพูดไม่ได้พูดไม่เป็นนะ
ครับครับ
บอกขึ้นไปปุ๊บก็ เอาเหล้าต้มที่เขาต้มกันนะเหล้าเถื่อนนะเหล้าป่านะเอามาเลี้ยงกันก็เอาหากับแก้มเป็นพวกสัตว์ป่านะตามที่หาได้ก็เลี้ยงกัน
ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม
ไอ้ผมปกติแล้วผมก็ไม่ชอบดื่มเหล้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่
ครับเป็นคนไม่ดื่ม
ครับแต่เราไปอย่างนั้นเราขัดศรัทธาเขาไม่ได้
ครับ
เราก็นั่งดื่มเขากินประมาณแก้วสองแก้วนะผมก็เลยบอกขออนุญาตลงมานะจากหมู่บ้านจากบ้านเขา
ครับ
คือมาเดินดูสำรวจแต่พวกนี้แปลก
ครับ อืม
อาวุธปืนมันจะไม่ติดตัวเขาจะวางไว้ทั่วเลยตามยุงข้าวโพดนะเขาจะมีการปลูกข้าวโพดกัน
ครับ
เขาจะวางไว้ 2-3 กระบอก RPG มั่งปืนกลจานมั่งอาวุธหนักยิงรถถังมั่งใต้ถุนบ้านเขาก็วางไว้
อืม อืม
ข้างขอนไม้เขาก็วางไว้โดยเขาจะไม่จับอาวุธเลย
อืมอืมอืม ครับ
วางไว้เฉยๆเวลามีเหตุการณ์อะไรปุ๊บพวกนี้จะสามารถจะล้มลงไปตรงไหนคว้าอาวุธปืนได้ทันทีเลย
ครับ
เป็นยุทธวิธีการแบบหนึ่งที่ผมเห็นมานะเขมรแดงนะคือวิ่งไปตรงไหนเจออาวุธปืนเลย
ก็ครับ อืม
ของใครก็ได้ยิงเขายิงได้หมดเลย
จะได้ไม่ต้องติดตัวไง
ไม่ต้องติดตัว
หนักอืม
หนักนั่นน่ะ
อืม
ผมก็เดินดูนะเดินดูเขาบอกว่าเฮ้ยเพื่อนผมบอกเฮ้ยมึงอย่าเข้าไปข้างในนะบอกว่า
อืมอืม
ข้างในเขาห้ามเข้าไปมันจะมีคล้ายๆว่าหมู่บ้านอีกประมาณเกือบ20หลังคาเรือนอีกชุดหนึ่งแล้วก็เดินทางเดินเล็กเข้าไปมันจะเป็นบ้านของคนใหญ่คนโตเขาอีกเขาบอกไม่ให้เข้าไปนะ
ครับ ครับ
ถ้าเข้าไปไม่ได้มันยิงทิ้งเลยเพื่อนผมบอกนะ
อ้าว
ให้ทหารไทยอยู่แค่ตรงนี้
ครับ
ตรงนู้นจะเข้าไปไม่ให้เข้าไป
ครับ
นั่นแหละผมก็ชะโงกคอมอง
ครับ
ก็ไม่กล้าเข้าไปหรอกสักพักหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาจากทางนู้นอ่ะหญิงสาว
ครับ
เธอใส่ผ้าถุง
ครับ
เกือบถึงตาตุ่มนะ
ครับ
แล้วก็เสื้อเขากระบอกแขนเสื้อเป็นเสื้อกระบอกแขนยาว
ครับ
ใส่รองเท้าแตะแล้วก็ผมยาวปะบาแล้วก็ใส่
ครับ
เขาเรียก พลอยเลือดนกแล้วก็เลี่ยมทองดีนะเลี่ยมทอง
อ่า ครับ โอ้ยดูมีฐานะนะ
ดูมีฐานะ
แล้วหน้าตาเป็นไงพี่สะสวย
หน้าตาสวยสวยครับหน้าตา
ผิว
ผิวพรรณดีไม่ก็ต้องใส่
แล้วไงพี่บัณฑิตเห็นปุ๊บก็
เห็นปุ๊บผมก็คือมันอยู่ในเขตเขาอะนะ
ครับ
เราก็ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะ
แต่ในใจเนี่ยเราเป็นหนุ่มเนี่ยเราเห็นแล้วสาวสวยก
แปลกใจ สาวสวย
็รู้สึกประทับใจเขา
ครับประทับใจครับ
อืมอืม
ก็ คือผมเห็นมาแล้วก็สาวเขมรแดงนี่แต่ละคนเนี่ย ย้อนไปอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ย้อนกลับมาที่อำเภอนาจรวยนิดหนึ่ง
ครับ
นะ ผมไปเห็นทหารเขมรแดงวันนั้นผมไปธุระกับอส
ครับ
ประจำอำเภอ
ครับ
นาจรวยแต่ฐานเขา ตั้งอยู่บ้านแก้งเรือง
ครับ
ตรงนั้นเป็นชายแดนระหว่างชายแดน ไทยแล้วก็ลาวแล้วก็กัมพูชาเป็นชายแดนมีน้ำกั้น
ครับ
ไปขาไปทำธุระแล้วผมก็จะไปหาซื้อพวกอาวุธสงครามเนี่ยนะกับทหารเขมรแดงด้วย
ครับผิดกฎหมาย
ครับก็ผิดกฎหมายก็อสคนนี้รับปากว่าเขารู้จักพวกเขมรแดงดี
อืม ครับ ครับ
จะพาไปก็ไปล้อมผม
พี่ไปกี่คนตอนนั้น
ไปสองคน
ไปสองคน
ไปก็ไปจ้าเอกับทหารมันเห็นปุ๊บมันปรีเข้ามาเลยไอ้คนนั้นก็ส่งภาษาเขมรใส่มันอสคนนั้นน่ะแต่มันไม่ฟังมันล็อกคอ
เออ
4-5 คนมันล็อกคอเข้าไปเลย
ลบพอพี่อ่ะ
ไม่ล็อกคออสคนนั้นน่ะมันเอาข้ามไปทางฝั่งลาวหรือฝั่งเขมรนั่นน่ะเพราะมันตรงนั้นมันเป็นชายแดนติดกันเลย
อ่าครับ
ทีนี้ไอ้พวกที่เหลืออีกมาล้อมผมเลยทีเนี้ย
เอาแล้วตายแน่คราวนี้เออ
ล้อม ผมไม่ได้เอาปืนไปวันนั้นผมเอาแมกกาซีนผมแต่งพลเรือนด้วยวันนั้นเอาแมกกาซีนเสียบ
อืม อืม
กระเป๋ากางเกงยีน
ครับ
เอาปืนฝากไว้อีกบ้านหลังหนึ่งใน
ครับ
บ้านแก้งเรืองไม่ได้เอาปืนไป
เออ
พอล้อมผมไว้ปุ๊บผมก็ทำไงดีวะเนี่ยผมจะแบกวงล้อมออกไปได้ปืนก็ไม่มีถึงมีปืนก็สู้เขาไม่ได้เพราะมันเยอะ
ครับ มีแต่แม็ก
มีแต่แม็ก ไม่รู้เอาไปทำไมผมไม่รู้เหมือนกันแม่งแปลกใจเหมือนกันเอาแม็กปืนไป
<laughs> เออเออ
พอดีมันคุยกันไปมันก็มีทหารเขมรแดงคนหนึ่งแหวกเข้ามาเลยแหวกมุงเข้ามาเลย
อืม
ปรากฏว่าทหารคนนี้รู้จักกับผมดีสนิทกันช่วงเรือเราที่ทำงานลาดตระเวนด้วยกันน่ะจำได้ไหมที่ผมเคยเล่ามาแล้วนะ
ครับ อ่าอ่า ที่บอกว่ามีช่วงหนึ่งไปลาดตระเวนกับทหารเขมร
ไปอยู่ด้วยกันด้วยอยู่ในนั่นแหละ
อยู่ด้วยกันเลยเออเป็นเขมรแดงแต่ทำงานร่วมกัน
ครับ ทำงานร่วมกันครับเขาซี้กันกับผมคนนี้
ตอนนั้นเออ กลายเป็นว่าอ้าวจำได้รู้จักกัน
จำได้เขาแหวกวงล้อมเข้ามาเลยเขาบอกว่าหัวหน้ามาทำไมนี่เขาเรียกผมหัวหน้าไหม
ฮะ ฮะ
โอ้ยมันกำลังคุยกันอยู่มันจะหัวหน้าไปตัดหัวว่ะ
โอ้
ผมบอกโอ้ยอันตรายหัวหน้ามาทำไมวะ
เออ
ผมบอกว่าผมจะมาซื้ออาวุธปืนบอกมานี่มันจะเอาอันตรายมันจะเอาหัวหน้าไปตัดหัวนะนี่มันคุยกันอยู่เนี่ยมันจะเอาไปตัดหัวที่ไหนดีวะความคนร้ายของเขมรแดงก็รู้อยู่แล้ว
ครับครับ
เขาฆ่าคนในประเทศเขาเท่าไหร่ล่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตเขาอยู่กับความโหดร้ายนะไอ้เรื่องตัดหัวชาวบ้านธรรมดามาซื้อของงี้
ใช่ เรื่องธรรมดาเขาเลยครับเรื่องเล็ก
เรื่องเล็กเออ พอพี่บัณฑิตรู้อย่างนั้นปุ๊บกลัวไหม
จะตกใจ
เออ
มีความตกใจนะ
แล้วไงต่อ
เขาก็หัวหน้าไม่ต้องไม่สนใจเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ได้พวกนี้ผมเคลียร์ให้ได้บอกหัวหน้าก้มหน้าลงแล้วไม่ต้องไปหันไปมองหน้ามันเดี๋ยวผมเคลียร์ให้แล้วเขาก็จูงแขนผมออกมาค่อยๆเดินแหวกวงล้อมออกมาไอ้พวกนั้นก็มองตาม
เออเออ อืม ครับ อ่า
ผมหันหัวหน้าหันไปมองนี่บอกผม
อืม
หันไปมองหัวหน้า หันหน้าไปอย่างเดียวไม่ต้องหันหน้ากลับมามองเด็ดขาดค่อยๆเดินไปตามปกติ
อืมอืมอืม อืม
ผมก็ค่อยๆเดินไปเดินไปห่างประมาณสัก50
อืม
เมตร100 เมตรผมบอก
ครับ
โอ้โล่งเลย
ไม่ตามมาละ
ไม่ตามมาอันนั้นยืนเคลียร์อยู่ขวางห้องนั้นได้อยู่ยืนเคลียร์อยู่
อืม ครับ
แต่ถ้าเขายิงตามผมก็ตายอ่ะพูดง่ายตามไป
ก็ปรากฏว่าพี่บัณฑิตก็รอดชีวิต
รอดชีวิตเพราะว่าทหารเขมรแดงคนนั้นช่วยชีวิตผม
มาได้เหตุการณ์นั้น อ่ารู้จักกัน
ที่รู้จักกันเคยรบร่วมกันเคยทำงานร่วมกันเคยนอนด้วยกัน
พี่บัณฑิตเดี๋ยวแล้วอสอีกคนน่ะไปไหนอ่ะไอ้ที่มากับเราอ่ะ
อ๋อ พออีกประมาณ7 วันผมไปถาม
อืม
เขาบอกมันยังไม่เข้าฐานเลยนี่ก็หายไปทั้ง7 วันมันยังไม่เข้าฐานเลยไม่รู้มันไปไหนเขาว่านะ
อืม
แต่ในมุมมองผมคิดว่า น่าจะเสียชีวิตแล้ว
เหรอเดชะบุญเขามาเห็นพี่พอดีนะถ้าไม่เห็นแล้วจำพี่ไม่ได้เนี่ยเรียบร้อย
เนี่ยจะบุญ นั่นเนี่ย โอ้ตายเลยตายเลย
ป่านนี้ก็
ไม่มีหัวแล้ว แล้วก็ไม่มีใครเจอศพผมด้วยเพราะว่ามันจะเอาเข้าไปฆ่าข้างในนู่น
เออ อืม
ในประเทศมันหรือว่าประเทศลาวนั่นเพราะเป็นชายแดนติดต่อกันแล้วตรงจุดนี้แหละที่ผมไปเห็นทหารเขมรหญิงเขมรแดงผู้หญิง
ครับ ครับ
พวกนี้จะเป็นเขาเรียกมิตรนารีส่งกำลังลงให้กับแนวหน้า
อ๋อ
พวกนี้จะส่งข้าวส่งน้ำส่งอาวุธต่างๆให้กับทหารเขมรแดง
เขาเป็นทหารหญิงที่
เป็นทหารหญิงแต่งชุดทหารหญิงมีปืนพร้อมหมดทุกคน
ก็คือพร้อมรบ
พร้อมรบสะพายปืนหมดทุกคนแล้วก็สะพายอาวุธ เอาไปส่งแนวหน้าด้วย
อันนี้ไปเจอที่ไหนพี่
เจอที่นาจรวยครับ
นาฉลวยนั่นนะนะเออ
อำเภอนาจรวยครับนั่นนะ
แล้วเขามาเดินอยู่ตามนาฉลวย
เพราะว่าเขาเดินอยู่เลาะแนวชายแดนแต่อยู่ในฝั่งเราเนี่ยอยู่ในเขตไทยเราแต่ติดเลียบแนวชายแดน
อ๋อเออฮะ ครับ
เพื่อจะเข้าไปในยังเขตกัมพูชา
ครับ
นะผู้ลูกกระสุนต่างๆเนี่ยต้องเอาไปส่งพวกอยู่แนวหน้าพวกอยู่ในเขตกัมพูชา
เออ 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 เขาก็รบกับเวียดนามอยู่นะอืมอืมอืม
ครับใช่ ทีนี้ผมสลดไงผมเห็นแล้ว
ครับครับครับ
เห็นสลดเห็นวิถีชีวิตเขาแล้วมันไม่น่าจะใช่อ่ะนะ
อืม
ทหารหญิงเป็นได้ แต่ไม่ควรจะมาอยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
คุณจะทำบัญชีอะไรก็ว่าไปคุณทำหน้าที่อย่างอื่นก็ว่าไป
ครับ ครับ อืม
อันนี้ไม่ใช่เขาไปนอนกลางดินกินกลางทรายค่ำไหนนอนนั่น
ครับ
ไหนจะคอยรองทหารเวียดนามอีกต่างหากไหนจะกลับระเบิดไหนจะอะไรอีกต่างหาก
อืม ครับ
สีหน้าเขาเนี่ย สู้ผอมแบบไม่มี อธิบายไม่ถูกอ่ะนี่เขาเรียกไงดีล่ะ
ไม่มีความงดงามหลงเหลืออยู่เลยอืม
ไม่มีเลยเป็นไม่มีรอยยิ้มหน้าตาเขานี่เป็น
ไร้แววตาเหมือนซากศพ
ใช่ครับนั่นน่ะประมาณนั้นน่ะเหมือนสร้างศพเดินได้
อืมอืมอืม
ผมเผ้า กระเซาะกระเซิงลุงนางแดงเถือก ผิวพรรณหน้าตาแบบ
อืม
เห็นแล้วแบบมันสลดหดหู่นะครับเขากำลังเดินเป็นแถวมาเลยตามคันนามาตอนนั้นข้าวกำลังงามข้าวเขากำล
อืมอืมัอืม
งจะตั้งท้อง
อืมอืม
เขาเดินห่างผมประมาณ10 เมตรเนี่ยกลิ่นสาบสางเข้ามาคือผู้หญิงเนี่ยผมจนผมต้อง เอาผ้าพันคอสีดำเนี่ยปิดจมูกไว้
กลิ่นตัวเหม็นมาก
โอ้โห มีคนพูดหยอกๆนะบอกว่า พวกนี้เขาจะติดสุ่มติดแหไปด้วยนะติดเครื่องหากินด้วย
เจอปลาตรงไหนก็จับ
ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
จะมีแทบทุกคนเลยเป็นสุ่มเสียบเงี้ยเป็นแหเป็นตะคงตะข่ายเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
มีคนพูดหยอกๆว่าถ้าอย่างหนองน้ำกว้างราวๆสัก50 คูณ 50นี่นะเป็นหนองน้ำนะถ้าเขาลงปลาลงที่นั่นนะเขาลงพร้อมกับลงนะ
ครับ
ปลาตายหมด เพราะว่ากลิ่นผู้หญิงเขาไม่ได้อาบน้ำไงปลามันไม่ถูกแหถูกอะไรหรอกมันถูกกลิ่น
เออ
มันช็อกตายมันสลบนะ
เออ แล้วโทษนะเขาไม่อาบน้ำเหรอ
เขาไม่มีสบู่ยาสีฟันนะครับไม่มีแฟบไม่มีอะไรเลยนะ
เออที่พี่บัณฑิตบอกว่าชีวิตความเป็นอยู่เขาลำบากมากเขามาลาดตระเวนกับเรานี่โอ้โหได้ข้าวกินได้บุหรี่ได้อะไรนะนี่ทหารหญิงนี่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
นั่นเนี่ย ครับนั่นน่ะ เป็นเหมือนกันจะมีเวลาที่ไหนไปอาบหรอกคนเยอะๆ
เออ เออ
อาจจะฝนตกใส่มั่งเปียกเสื้อผ้าก็ชุดเดียวงั้นน่ะ
เออ เออเออ
มันก็เหม็นสาบมันไม่มีแฟบไม่มีสบู่ไม่มีอะไรใช้เนี่ย ไม่มียาสีฟันนี่ไม่มีอะไรเลย
เออ อะไรแล้วยังไงหลังจากนั้น
สภาพคนน่ะ อยู่เป็นเดือนสองเดือนนั่นแหละผมก็ถึงสลดแล้วผมไม่เห็นผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ใน
เออ อ๋อเออเปรียบเทียบให้ฟังว่าในอดีตอะพอไปเจอผู้หญิงเขมรน่ะที่เป็นทหารที่ลำบากอะเขาอยู่ในสภาพหนึ่ง
ผมเปรียบเทียบไง เปรียบ ครับ
แต่พอมาเจอผู้หญิงคนนี้เนี่ยแต่งตัวสวยแต่งตัวดีเพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยไม่น่าจะใช่คนธรรมดา
ใช่ผมมองไง
สวยงาม
สวยงาม
กินตัวไม่เหม็นละหอม
ไม่มีกลิ่นตัวเลยแล้วผู้หญิงที่ผมเห็นในหมู่บ้านนะ
ครับ
ไม่เหมือนกับผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนอื่นก็ดูชาวบ้านชาวบ้าน
เป็นผู้หญิงบ้านป่าพูดง่ายบ้านป่าผาดอนแล้วเป็นระหว่างศึกสงครามด้วย
ครับ แต่คนนี้ไม่ใช่
นั่นคนนี้ไม่ใช่เขาเดินมายืนมาหยุดตรงที่เขาดื่มเหล้าแต่ไม่ได้ขึ้นบนบ้านนะ
ครับ ครับ
อยู่ข้างหมู่บ้านยืน
ครับ
แล้วจะมีทหารอีกสองนายตามมากบคนหนึ่งขาขาดสองข้าง
ครับ
อีกคนหนึ่งขาขาดข้างหนึ่งสองคนนี้สะพายปืนตลอด
ครับ
คนอื่นเขาไม่สะพายนะ
เออเออคนอื่นไม่มีปืนติดตัวอืม
ไม่มีปืนติดตัว แต่มีสองคนนี้ ผู้หญิงคนนี้จะเดินไปทางไหน ชายสองคนนี้จะต้องประกบตลอดเดินตามตลอด
เดินตาม อืม
ผมก็
บอดี้การ์ดแต่ว่างั้น
ประมาณนั้นนะประวัติศาสตร์เป็นคนดูแลโดยเฉพาะ
อืม อืม ครับ ครับ
ไม่ให้คลาดสายตาอะไรประมาณนี้
ครับ ผู้หญิงเขมรแดงกลัวทหารมากโดยเฉพาะทหารเวียดนาม
ครับจับทหารเขมรแดงผู้หญิงได้ในทหารเวียดนามไม่รู้อยู่แล้วจะทำอะไร
ก็พูดง่ายๆข่มขืน
ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกับผู้ชาย20คนเนี่ยมันผู้หญิงมันจะทนไหวไหม
เออ
อย่าให้จับได้อย่าให้จับได้นี่แหละผู้หญิงทหารเขมรแดงเขาถึงได้กลัว
อืมอืม
ข่มขืนไม่พอใช้มีดแทง
คือความโหดร้ายของสงครามมาก
ครับนั่นคือสงครามผมบอกว่าสงครามเกิดขึ้นที่ประเทศไหนก็ไม่เป็นผลดีทั้งสิ้นนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นพี่บัณฑิตกำลังจะเล่าว่าผู้หญิงเขมรแดงเขาเลยกลัวทหารมากถูกไหมเพราะกลัวจะไปข่มขืนเขาโดยเฉพาะทหารเวียดนามแต่กับทหารไทยเขากลัวไหมฮะ
ครับ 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 ไม่กลัว
อืมเพราะทหารไทยใจดีถูกไหม
ครับเขาพยายามหันมาหาผมเขาก็ยิ้มอยู่นะ ยิ้มแต่เราไม่ทราบว่าเขามีสามีหรือไม่แต่เรามองดูแล้วว่าเขาไม่มีแน่นอนเพราะดูแป๊บนึงเรารู้สายตาเรานะ
งั้นนะ อ๋อ เขาอายุยังน้อย
อายุยังน้อย
อืม
แล้วก็เราดูออกด้วยผู้หญิงเท่าผู้หญิง มีครอบครัวมีสามีแล้วหุ่นยังไม่เป็นอย่างนี้รูปร่างยังไม่เป็นอย่างนี้
อ๋อคือดูจากรูปร่างถ้ามีครอบครัวมีลูกแล้วจะอีกหุ่นหนึ่ง
ดูรอบร่างงาน จริงหนึ่งแล้วเขาจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับทหารไทยถ้ามีครอบครัวแล้วไม่ว่าผัวเขาจะไปรบที่ใกล้เขตชายแดนเวียดนามหรือในเวียดนามเขาจะไม่มายุ่งกับทหารไทย
อืมอืม อืม ครับ ครับ ครับ
แต่ผู้หญิงคนนี้ส่งยิ้มให้กับผม ส่งยิ้ม <laughs> ผมก็คือเราก็ยิ้มยิ้มให้นะแต่ก็ไม่กล้าคุยอย่าง
ฮะฮะ ครับ
ก็คุยเขมรไม่เป็นด้วย
ครับ
นะ
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อพี่
หลังจากนั้นพอเพื่อนนั่งดื่มเหล้าสักพักหนึ่งแล้วก็พากันกลับ
ครับ
ชวนผมกลับ
ครับ
ชวนผมกลับผมก็กลับพอว่าหลังต่อมาผมก็ขึ้นมาอีกทีนี้ขับมอไซค์ขึ้นมาเพื่อนก็เอามอไซค์ไปคนละคัน
ครับ ครับ
นะซ้อนกันไปไปดื่มเหล้าที่บ้านเดิมนะหลังเดิมเขาก็ต้อนรับอย่างดีนะทหารเขมรแดงนะ
ครับ ครับ
เป็นมิตรกันนะพูดง่ายๆบางทีก็เป็นศัตรูบางทีก็เป็นมิตรกัน
อืม
แล้วแต่ สถานการณ์แต่ผมก็กินนิดเดียวผมก็ลงมาอีก
เออ อืมอืม
พอดีได้ยินมอเตอร์ไซค์เสียงรถเครื่องปกติมันยังไม่ค่อยมีรถเครื่องวิ่งเข้าไปเขตนั้นนะมันยังไม่ค่อยมีเลย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาด แล้วก็มาอีก มาเห็นผมก็ คืออยากคุยกับผมอะประมาณว่า พูดกัมพูชาเป็นไหมอะไรเขาเรียกว่าออสอะไรผมก็จำไม่ค่อยได้ผมลืมๆแล้วผมบอกออสออสเจออสเมียนผมบอกออสเจคือพูดภาษาเขมรไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเธออยากจะคุยเธอก็ส่งภาษาใบ้ภาษาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ยิ้มให้ส่งภาษาใบ้
ฮะ
คือคุยกันไม่รู้เรื่องพูดง่าย
คุยกับเราสื่อสารใช้ภาษามือกันยาวนานแค่ไหน
เป็นชั่วโมงอ่ะบางทีก็เขาก็พูดเป็นภาษาเขมรแล้วก็ใช้ภาษามือด้วยไงประกอบแต่ผมก็พูดเป็นภาษาไทยก็ใช้ภาษามือประกอบ
เฮ้ย อืม
ก็ไอ้ทหารสองคนไอ้ขาด้วนขาขาดสองข้างมันก็ประกบตลอด
เหมือนเดิม
มันก็แสดงสีหน้าไม่พอใจ
อ้าวทำไมพี่บัณฑิตถึงคิดว่าเขาไม่พอใจ
เพราะสีหน้าเขาแสดงออกไงยืนจ้องทะมึงถึงคงมีคนสั่งการมานะให้อารักขาให้ดี
อ๋อเออ อ๋อเหรอ โอเค
ไม่ให้คลาดสายตาเลยพูดง่ายแต่ก็ไม่กล้าเข้ามานะเหมือนเกรงใจผู้หญิงคนนี้มากเลย
คุยกันเป็นชั่วโมง
ครับจากนั้นก็ขึ้นไปบ่อย ผมก็ซื้อของไปฝากเวลาผมขึ้นไปก็ซื้อพวกท็อฟฟี่พวกขนมต่างๆไปฝากแจกเด็กๆพอผมได้ยินเสียงมอไซค์มาเด็กวิ่งมาหาผมก็แจกคนละเม็ดสองเม็ดขนม ขบเคี้ยวอะไรมั่งผมก็แจกแล้วของเธอผมก็ ซื้อพวกเนี่ยของใช้พวกแฟบพวกอยู่แล้วที่ฟันพวกอะไรประมาณเนี้ยจนมองว่าพอผมขึ้นไปทุกทีเธอก็จะมาดิ่งมาเลย
ครับ อืม
ไอ้ทหารสองคนนั้นก็จะตามมาตลอด
ครับ
มาคุ้มกันแล้วพวก
สาวคนนั้นน่ะชื่ออะไร
ไม่รู้จักชื่อเขา
เอ้าไม่รู้จักชื่อเหรอ
<laughs> ก็พูดภาษาเขาไม่เป็นอ่ะ
เออแต่ว่าเจอกันหลายรอบแล้วตอนหลังอืม
เจอกันหลายรอบนะเจอกันหลายรอบ
ซื้อของไปฝากทุกครั้งอืม
ซื้อของไปฝากทุกครั้งครับซื้อกระทั่งยกทรงกางเกงในไปให้เขาอ่ะผมอ่ะซื้อไปให้ผู้หญิงคนนั้น
นะก็เราเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะก็ไม่แล้วรู้ว่าเขาใส่
ครับนั่นนะ
ขนาดไหนอะไรได้ไงอะ
ก็ ซื้อมั่วไปงั้นน่ะ
อ๋อแล้วโอเค
จะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่เธออะ
ไอผมนี่ก็ถามไม่รู้เรื่อง
ครับ ซื้อไปงั้นน่ะ
เออก็ซื้อไปงั้นนะนะ
ครับ
นะ
เขาอายจนเขาก็ปั้นทุบหลังผมตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะ
นั่นน่ะ
อายชวนผมไปนั่งขอนไม้มันมีขอนไม้อ
เออน่ารักน่ารัก
ยู่ทางเข้าหมู่บ้านเขานะ
ครับ
จนสุดท้ายวันเกิดเหตุ ก็คุยกันเหมือนเดิมคือใบ้แล้วก็หัวเราะกันไปหัวเราะกันมาไม่รู้เรื่องแต่มันยืนอารักขาตลอดเลยสองคนน่ะวันนั้นเธอมาจับแขนผม
อืม เฮ้ย
จับแขนจูงไปนั่งตรงขอนไม้ทางเข้าหน้าหมู่บ้านเขา
ผิดผีนะมาโดนเนื้อต้องตัวกันเนี่ย
เขาจับแขนผมผมไม่ได้ไปจับเขาเขามาจับผมแล้วก็จูงไปนั่งขอนไม้อยู่หน้าบ้าน
เขาจับพี่เลยนะเออ ครับ
มีครั้งแรกที่จับแขนผม
ครับ
ดึงไปแต่คุยกันนะไม่เคยจับเลย
อืม ไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวอืม
ไม่เคย ถูกไม่ได้ไอ้สองตัวมันมองดูมันดูอยู่
อืม
มันดูอยู่ตลอดเขมืองตลอดคือมีอะไรกันไม่ได้เลยไอ้สองตัวนี้มันจ้องตลอดเลย
ครับ ก็นั่นน่ะสิจนเขาก็ไม่ไหวนะเขาก็อยากคุยกับพี่จับแขนดึงไปนั่งเลย
ครับ ครับนั่งก่อนมา
แล้วไงต่อพี่เกิดอะไรขึ้น
ไอ้สองจับแขนเลยไอ้สองคนนั้นตาถมึงถึงเลยไม่พอใจเลย ไอ้ทหารที่อารักขาอยู่ไอ้นั้นมันปีมาเลยปีมาไอ้ขาดสองข้างอ่ะมันสะพายปืนอยู่นะ
เออ
มันมามันอยู่ใกล้เลยห่างประมาณ
อืม
สักแขนหนึ่งอ่ะ
อ่า
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็นั่งอยู่ขอนไม้ผมก็นั่งอยู่ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
พอมาถึงมันก็ต่อว่าให้ผู้หญิงคนนี้
เฮ้ยเป็นลูกน้องนะมาต่อว่าเลยเหรอ
ต่อว่ารู้ว่าต่อว่าประมาณว่าเฮ้ย ยุ่งกับทหารไทยไม่ได้นะประมาณนี้อย่างนั้นอย่างนี้ประมาณเนี้ย
อืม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 
มันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้นะแต่ผมไม่รู้เขาพูดอะไรกัน
ครับ
ส่วนเพื่อนผมก็นั่งกินเหล้า
ครับ
บนบ้านน่ะนะ
ครับ
พอผู้ชายคนนี้พูดจบปุ๊บโอ้โหผู้หญิงคนนี้ขึ้นเลยโกรธชี้หน้าอย่างนี้มือสั่นอย่างนี้เลย
อืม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 
ผมก็เอ๊ะผมก็ตกใจนะผมนั่งอยู่ข้างเธอนะคือนั่งคิดกันเลยพอพูดชี้หน้าพอผมพูดเสร็จปุ๊บอันนั้นก็ตอบมาพูดโต้ตอบมาทีนี้เธอกระชากเลยทีนี้กระชากปืนเลยกระชากปืนไอ้นั่นมันแฝงปืนอยู่บนคอไหม
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
เธอกระชากอย่างแรงเลยไอ้นั่นหัวทิ่มเข้ามามันก็คือพื้นเลย
อืมครับ
เธอกระชากเสร็จปุ๊บเธอปลดเซฟแปะเลย
เฮ้ย
ครับอันนั้นก็ลุกขึ้นมายืนตรงเลยอันนั้นก็คว้าไม้เท้าได้ลุกขึ้นมายืนอย่างนี้เลยยืนตรงอยู่ใกล้ๆอ่ะ
แต่ไม่สู้ไม่สู้
ไม่กล้าโอ้โหหน้าตาเขาเหมือนแบบเจ้านายกับลูกน้องอ่ะพูดง่าย
ไม่กล้านะเออ เออแล้วหยิบปุ๊บปลด safe ได้ไง
ปลดเธอ
อย่าบอกนะ
ครับเธอก็กระชากปืนเสร็จปุ๊บก็เล็งอย่างเงี้ยปลดเซฟแปะเล็งอย่างเงี้ยเลย
เล็ง
ไอ้นั้นสั่นอย่างเงี้ยสั่น
อืมอืมอืม
ไม้เท้าเนี่ยสั่นแขนสั่นอย่างเงี้ยสั่นอีกคนหนึ่งมันยืนอยู่ตรง
ครับ
ที่เขากินเหล้านะ
ครับ
ไอ้ตอนนั้นไอ้ยืนอยู่ทางโน้นนิ่งไม่ขยับ
ไอ้ที่ขาขาดข้างเดียว
ข้างครับมันดูอยู่ปืนมันสะพายอยู่แต่มันไม่ขยับ
เออ
ก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่ผมเคยเข้าไปก่อนหน้านั้นนะพวกนี้มันเตือนผมแล้ว มันเตือนผมเตือนว่า
เตือนว่า
หัวหน้า อย่ายุ่งกับผู้หญิงคนนี้ได้ไหม ผมถามว่าทำไมล่ะ
เออ
อย่ายุ่งกับเธอก็แล้วกันบอก
เออ
มันเตือนผม
ครับ
ที่จริงมันพูดไทยได้ทั้งสองคนเลยแต่มันไม่ยอมพูดไทยชัดเหมือนคนกรุงเทพเลยคำพูดมันอ่ะ
อ้าวเหรอ
มันเตือนผมที่หนึ่งแล้วมันบอก ทั้งสองคนมันเตือนผมอ่ะอย่ายุ่งหัวหน้ารู้หรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เออ แล้วเป็นใครพี่
ผมบอกแล้วเขาเป็นใครล่ะผมถามเงี้ย
เออเออ
มันบอกอย่ายุ่งกันแล้วกัน
เออ
อย่ายุ่งกันแล้วกันภาษาไทยชัดเป๊ะเลยเหมือนผมพูดอยู่ตรงนี้เหมือนผมพูดทุกวันเนี้ย
หมายถึงเตือนตั้งแต่ก่อนที่พี่จะไปสนิทกับเขาอะเหรอ
ก็นั้นก็ข้างสนิทกันแล้วมันได้เตือนไง
อ๋อ
เตือน
พูดไทยได้แต่มันไม่ยอมพูด
ไม่ยอมพูด
อืม
มันกลัวเราไปถามมันไงมันถึงไม่
แต่พี่ไม่ฟังพี่ไม่เชื่อ
ผม ไม่ฟังผมไม่สนใจไงผมก็ขึ้นไป
อืม อ่าแล้วสุดท้ายคราวนี้เนี่ยเขาทะเลาะกันเองแล้วเนี่ยเขาปืนจ่อแล้วอ่ะแล้วยังไงต่อพี่
เธอปลด safe แล้วมันเป็น auto อ่ะ
นิดเดียวเลยนะถ้านิดเดียวเนี่ยตะ
โอ้โหนิดเดียวก็หัวหายหัวหมดเลยเขาจี้ใส่หัวเงี้ยผู้หญิงเขานั่งอยู่กับขอนไม้ผู้หญิงใช่ไหมล่ะ
ปักเออ เออ เออเออ ครับครับ
เขาก็ชี้ปืนใส่หัวมันอย่างเงี้ยไอ้นั่นก็สั่น
เออ แล้วพี่บัณฑิตไม่ห้ามไม่อะไรอ่ะ
อุ้ยผมก็ไม่กล้าห้ามผมก็ตกตะลึงผมทำอะไรไม่ถูก
เราก็นั่งเฉยเลย
นั่งเฉยตกตะลึงเลย
เออเออ
จี้ปืนใส่นั่น
อืม
สักแป๊บหนึ่งอ่ะประมาณสักไม่ถึงนาทีอ่ะหันปืนมาใส่ผมเฉยเลยที่เอาชิบหายงาน
เอ้าเฮ้ย รักกันอยู่ดีๆหันมาจ่อพี่อีก
<laughs> จ่อเลยผมขยับมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ปืนจี้ซี่โครงผมเลยปลายกระบอกปืนนิ้วอยู่ในโก่งไกลอ่ะ
เอ้า เออ เอ้าทำไงทีนี้
ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันอ่ะมันมากั้นใจเลยยิงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงอยู่นั่นน่ะ
อาก้านะ
อาก้า
โอ้โห
ถ้ายิงกันไม่เหลืออะไรหรอ
ไม่เหลือแล้วลบกับโอ้โหข้าศึกสงครามมามากมายไม่เป็นไรจะมาตายเพราะน้ำมือผู้หญิงซะแล้วเนี่ยบัณฑิตเออ
<laughs> ครับ ก็นั่นน่ะดินั่นน่ะ โอ้โหผู้หญิงคนนี้ยิงยังกับเสือเลยอ่ะปกติธรรมดาเธอจะสะอาดใบหน้าอย่างนี้นะไอ้ตุ้มหูตรงนี้เป็นพลอยเลือดนกนะเลี่ยมทองมันจะเข้ากับเวลาแสงอาทิตย์สาดมามันจะเหมือนช้างเผือกในป่านะเวลาเธอสะบัดหน้าอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ อืม
มันจะสวยมากเลยอ่ะเข้ากับผิวหน้าเธอเลยอ่ะ
นี่มันละครอังกอร์หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
<laughs> พี่บัณฑิตกำลังจะบอกว่าเวลาที่เขาโมโหขึ้นมาเนี่ยมันน่ากลัวมาก
น่ากลัวน่ากลัวยิ่งกว่าเสืออีกเลย
แล้วตอนที่เขาจ่อปืนมาที่พี่พี่รู้สึกไง
ก็ตกใจอะตะลึงทำอะไรไม่ถูกอ่ะแต่ปืนผมก็มีอยู่ข้างๆอ่ะแต่ถามว่าผมกล้ายิงเธอไหมผมก็ไม่กล้า
เออ เออ อืมอืม
ไม่กล้ายิงหรอก ผมจะไปฆ่าผู้หญิงได้ไง
นั่นน่ะสิแล้วคน ก็เรียกว่าคุยกัน
แล้วมันอยู่ในเขตของเขาด้วยใน
เออชอบพอกันประมาณนึงแล้วเอออืม
ภาพนั้นน่ะ ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงมันคิดอยู่
เออ
ประมาณว่า คงจะต่อว่าไม่ให้ผมให้ผู้หญิงคนนี้มายุ่งกับผมอะไรประมาณนี้มันเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
ส่วนผู้หญิงก็คิดว่าคุณอย่ามายุ่งเรื่องของฉันทำไมคือด่าลูกน้องเขาน่ะ
เออเออ
มันเรื่องของฉันฉันจะทำอะไรก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
เออเออ
แต่มองว่าคงจะหมายความว่าผู้หญิงจะยิงผมมันว่าถ้าฉันไม่ได้อยู่คุณฉันก็จะยิงคุณฉันจะยิงตัวเองด้วยประมาณเนี้ย
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้งั้นเราก็ตายกันทั้งคู่เลยฉันยิงเธอด้วยแล้วกันอารมณ์ที่เขา
ความหมาย ใช่ตายด้วยกัน ครับเขากำลังโมโห
เดือดดาลนะแล้วไงต่อพี่หลังจากนั้น
สักพักหนึ่งเหมือนกันเนี่ยเธอก็หันปากบอกปืนไปใหม่ใส่นั้นอีกทีนึง
ครับ อ่า
แล้วเสียงปืนก็ดังลั่นขึ้น ทั้ง30 นัดนะ
อย่าบอกว่า ทหารคนนั้น โดน
ไม่โดนนะคือเงยปากขึ้นบอกนี่ขึ้นนิดหนึ่งก็เฉียดหัวไอ้นั้นไปอ่ะ
เออก็คือยิงขึ้นฟ้า
ยิงขึ้นฟ้า
ใส่ไปหมดแม็กเลย
ขนาดผมยังยิงเท่ากับเธอไม่ได้เลย เพราะว่าปกติคนยิงปืนอากามันจะถีบปืนอากาเนี่ย
เออ
มันจะถีบผมจะต้องค่อยปล่อยทีละชุดทีละชุดใช่ไหม
เออ
ปล่อยทีละ5 นัด4 นัด 5 นัดเนี่ย
อืมอืม
แต่เธอยิงนะ ชุดเดียวหมดแม็กเลย
นิ่งเลย
นิ่งเลย หมดแม็กเลย
แข็งแรง และที่สำคัญเนี่ย30นัดเนี่ยทั้งหมู่บ้านเนี่ยได้ยินหมด
ได้ยินเขาออกมาดูพอออกมาดูมาส่องหน้าดูก็กลับเข้าไปกินเหล้าใหม่เหมือนเดิมไม่มีใครไม่พูดอะไรเลย
พอออกมาอ๋อ
พอออกมาดูว่ามี
น้องผู้หญิงคนนั้นยิง
พวกนั้นเขาเข้าบ้านเลยไม่มีใครกล้าพูดอะไรสักคำเลย
อ้าวเป็นเรื่องปกติเหรอ
เห็นเรื่องปกติเลยผมก็งง
เออ เออ
เครื่องตามหลักพวกชาวเขมรด้วยกันใช่ไหมเขมรแดงควรจะมาพูดมีเรื่องอะไรยังไงต้องมาสอบถามไหม
อืม ถูกต้องสิมันเป็นอย่างนั้นเออ
ต้องมาสอบถามมันเรื่องราวอะไรกันยิงปืนอะไรเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นยิงกันทำไม เออ
แต่พอโผล่หน้ามาเจอลักษณะนี้ ก็
กลับ
เข้าในห้องเลยไม่มีใครออกมาพูดยุ่งเกี่ยวเลย
เออ
เป็นเรื่องที่แปลกมัน
แล้วพี่บัณฑิตไม่ตกใจเหรอเอา
ผมก็ตกใจเหมือนกันน่ะตะลึงนั่งอยู่งั้นน่ะทำอะไรไม่ถูกพูดง่าย
อืม อืมอืม อืมอืม
ไอ้นั้นตกใจจนหน้าซีดจนเป็นไม่เป็นผู้เป็นคนไอ้ เขมรคนนั้นน่ะพอเธอยิงปืนเสร็จปุ๊บเธอก็ทิ้งปืนลงกับพื้นเลยทิ้งปืนลงกับพื้นน่ะ ทิ้งเสร็จปุ๊บเธอก็ลุกขึ้นร้องไห้โฮวิ่งไปทางเส้นทางที่ผมไปไม่ได้น่ะ กลับเส้นทางที่บอกว่าไอ้ดิมอย่าเข้าไปนะถ้าเข้าไปเขายิงมึงทิ้งนะอะไรประมาณเนี้ยเช่นนั้นเธอวิ่งไปทางโน้นน่ะ
อืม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  เขาก็วิ่งกลับบ้านไป
ไอ้ขาด้วนสองข้างลุกขึ้นได้นะมันก็วิ่งตามเขายกยกยกอย่างไวเลยตามดิ่งไปเลยอ่ะ
อืมอืม อืม
ปืนมันยังไม่เอาเลยปืนทิ้งมันยังไม่เอาปืนเลย
ครับ ครับครับ
ตามไปทีนี้ผมลุกขึ้นจะตามไปไอ้ขาดข้างนึงที่มันยืนอยู่ข้างๆบ้านกินเหล้ามันเข้ามาขวางผมไปเลย
เออ
มันน่าจะยุ่งยิงเลยเข้าไปไม่ได้เนี่ยตอนนั้นอ่ะ
เออ เออ
ตอนนี้สักพักหนึ่งเพื่อนก็ลงมา เดินลงมา คือเขากินเหล้ากันเสร็จแล้วไงเขาก็มาชวนกลับ
ครับ
เขาก็มาคุยกับผมนะเฮ้ยไอ้ดิดว่ะ มึงมีวิชาดีอะไรวะผู้หญิงคนนี้พวกกูพยายามคุยเขาไม่คุยกับกู
อืม
คือทหาร4-5 นายของพวกผม5-6 นายอ่ะพูดเขมรได้
ครับ อืม
เขาเห็นผู้หญิงคนนี้มาเขาพยายามจะคุยด้วยจะจีบพูดง่ายแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เล่นด้วยไม่คุยด้วยแต่กลับมาเห็นผมกับ
ไม่คุย อยากคุยกับพี่เองอืม
อยากคุยครับ
ยังไงต่อ
ทีนี้พอเหตุการณ์นั้นจบผมก็ขึ้นไปหาเธอคือไม่กลัวพูดง่ายที่จริงมันเป็นเขตที่อันตรายมากนะเขมรแดงเนี่ยเราเข้าไปงั้นอ่ะ
อืม ก็คือพูดง่ายๆทหารไทยไม่ควรเข้าไป
ใช่ถูกต้องไม่ควรเข้าไปอันตรายมันจะเอาเราไปฆ่าทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้เพราะอยู่ในเขตแดนเขา
อันตราย อืม ครับ
นั่นนะ ผมก็ขึ้นไป
เจอไหม
ไม่เจอไม่เคยเจอเลย
เอาหลังจากนั้นไม่เจอกันอีกเลยเหรอ
ไม่เจอเลย
นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่เจอเขาเหรอ
ใช่นั่นน่ะ แล้วผมก็ไปสอบถามให้เพื่อนผมพูดภาษาเขมรเนี่ยไปสอบถามกับเพื่อน
อืม
ว่าผู้หญิงคนนี้หายไปไหนเขาบอกไม่รู้ไม่รู้
สรุปแล้วเธอเป็นใครอะไรยังไงพี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มีบางคนคอมเมนต์มาเยอะเลยนะเขาบอกว่าเธอคือลูกสาวในพลตามก คนสุดท้อง
อืม
นายพลขาด้วนนะนายพลตามก
อืม
หลายคนเขาคอมเมนต์มาเยอะเลยบอกลูกสาวในพลตามกมีคนหนึ่งเขาบอกเป็นทหารพรานด้วยกันนะ
อืม
เขาบอกว่า เขาเคยขึ้นไปเที่ยวหมู่บ้านนั้นอยู่เขาบอกลูกสาวในพลตามกเขาบอกผมนะแล้วก็มีหลายคนที่คอมเมนต์มาในลักษณะนี้ว่าเขาคือลูกสาวในพลตามก
อืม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  ครับ ครับ ทุกคน
เพราะว่าผู้หญิงปกติธรรมดามันจะไม่เป็นอย่างนั้นจะไม่มีคนคอยคุ้มกันตลอด
ไม่มีบริการด
ไม่มีบริการดนะ
อืม ไม่ลองกลับไปดูอีกสักรอบพี่เผื่อเธอยังรอพี่อยู่
ไม่ละ
ไม่นะ
ครับไม่เป็นไรเราต่างคนต่างมีครอบครัวก็ถือว่าโอเคละนะ
อืมอืมอืม
คนมีครอบครัว
ก็เป็นเรื่องราวเรียกว่าความรักที่เรียกว่าสั้นเหลือเกินนะครับ
สั้นแล้วก็บริสุทธิ์
เออ
สั้นและบริสุทธิ์นะ
ทั้งที่คุยกันเนี่ยแทบจะไม่เข้าใจ
ไม่รู้เรื่องเลย
แต่นั่งคุยกันเป็นชั่วโมงหัวเราะกันคิกคักคิกคักไม่รู้อะไร
ครับ ไม่รู้อะไรบางทีเธอก็เอามือมาดันผมอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
คุยกันไม่รู้เรื่องดันแล้วก็หัวเราะปิดปากหัวเราะกิ๊กๆอะไรประมาณนี้นะ
อืม อืมอืม
มันเป็นพรหมลิขิตชนิดอย่างหนึ่งว่าท่านให้ผมไปพบผู้หญิงคนนี้แต่ไม่ให้เป็นเนื้อคู่กัน
อืม
นะ งั้นผมก็คงไม่ขึ้นไปอย่างนั้นหรอกนะปกติผมก็ไม่ขึ้นไปอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
ยังไงกันไม่รู้ขึ้นไป
ก็นั่นก็เป็นเรื่องราวรักระหว่างรบ
รักระหว่างรบ
อืม
นั่นนะ แต่ก็ถือว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์
ครับ
นะ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ